สวัสดีครับนักเรียนที่น่ารักทุกคนสวัสดีผู้ปกครองที่ได้ดูแลนักเรียนเป็นอย่างดีนะครับ ก็กลับมาเจอกันอีกครั้งกับครูมะเช่นเดียวกันกับรายวิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ สองนะครับนะ ก็สำหรับวันนี้เราก็ยังอยู่ในการคูณนะครับนะเรายังอยู่ในการคูณ แล้วก็จบเรื่องนี้นะ เมื่อจบห้าบทแล้วนะครับ ครูก็จะมาทำการสรุปนะครับนะทั้งแต่ละบทนะครับเป็น อาจจะเป็นคลิปเดียวนะครับนะมาสรุปให้นักเรียนได้รับชมนะครับ แต่ตอนนี้ไม่ต้องไปคิดอีกตรงนั้นนะครับ เรามาคิดเรื่องการคูณของเราว่าการคูณคืออะไรทำยังไงนะอ่าเรามาดูกันนะครับ เมื่อวานครูมะก็ได้สร้างประโยชน์สัญลักษณ์มาแบบนี้เช่นเดียวกันนะครับนะสร้างแบบนี้มาเช่นเดียวกัน แล้วก็จะมีอะไรครับนะ การวางอะไรครับ อ่าลองบอกให้ชื่นใจหน่อยครับ นะ ลองบอกให้ชื่นใจหน่อยครับ นะ อ่า โดยเราจะคูอ่าเราเราจะคูณในแนวอะไรครับในแนวตั้งนะครับในแนวตั้งนะเราจะคูณในแนวตั้งนะครับนะ โดยการตั้งคูณนะครับเขาเรียกว่าการตั้งคูณนะครับตั้งคูณแบบนี้เลยนะครับเราไม่ต้องไปวาดรูปอะไรมากมายนะครับนะแบบนั้นอาจจะช้าแต่แบบนั้นนะที่เราเรียนมาเพื่อทำความเข้าใจว่าอ๋อการคูณนี้คืออย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะครับพอเราเข้าใจแล้วเราก็มาทำความเข้าใจแบบนี้อีก ครั้งหนึ่งนะครับนะเรามาดูกัน ก็จะเป็นจำนวนหลักสิบแล้วก็ไปคูณกับหลักหน่วยเช่นเดียวกันในวันนี้แต่อาจจะเป็นหลักที่ เป็นจำนวนที่มากกว่านะมากกว่าที่ของเมื่อวานนะครับเราก็มาดูนะครับ ว่าเมื่อไรมากกว่าและมันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับเรามาดูกัน สี่ก็สี่ตรงนี้นะครับนะก็ถือว่านี่ก็เป็นแม่สี่ไปเลยนะครับสี่ คูณอะไรครับคูณสี่ก่อนนะครับคูณสี่ด้านหลังก่อนคูณสี่เลขหลังหรือว่าหลักหน่วย นะไปสู่หลักสิบหลักสิบไปสู่หลักร้อยก็ เริ่มท้ายไปก่อนนะครับอ่าสี่ไปคูณกับสี่ได้เท่าไหร่ครับ อ่าสี่คูณกับสี่ สี่คูณกับสี่ก็จะได้สิบหกนะครับนะสี่คูณกับสี่ก็จะได้สิบหก นะ อ่าสี่คูณกับสี่ก็จะได้สิบหก นี่ครับได้สิบหกเรานำหกเลขหลังนะครับมาวางที่หลักหน่วยนะครับ นำเลขหนึ่งมาทดอยู่ด้านบนตรงนี้ครับ อ่ ตรงนี้พอเข้าใจไหมครับนะพอเข้าใจไหมครับต่อไปเรามาดูอีกแบบหนึ่งที่ครูจะบอกนั่นก็คือบางคนอ่ายังยังยังไม่เข้าใจตรงนี้อีกเขาว่าเขาว่าสี่คูณสี่นะครับนะสี่อันนี้คือจำนวนแบบครูวาดรูปนะครับนะนี่นะครับแล้วก็จะมีอ่ารูปภาพจำนวนอ่าสี่เหมือนกันนะครับวาดวงกลมนะเร็วกว่านะครับนะครับนะสี่คูณสี่นะครับนี่สี่ไหมอ่าแต่ละกลุ่มก็จะมีจะมีสี่จำนวนนะครับแต่ละกลุ่มก็จะมีสี่จำนวนเราก็มาบวก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหกนะครับก็จะได้สิบหกนะครับนะอ่าพอเข้าใจไหมครับตรงนี้นะครับโอเคพอเรารู้แล้วที่มาที่ไปนะครับนะกว่าจะได้สิบหกนี้เกิดขึ้นได้อย่างไรสี่คูณสี่เรารู้แล้วว่าอ๋อทำอย่างนี้นั่นเองนะครับนะแล้วเวลามาวางนะครับเราก็มาวางอ่าหกมาวางตรงที่หลักหน่วยนะเพราะว่าเราเอาหก หก หกอยู่ในหลักอะไรครับหกอยู่ในหลักหน่วยนะหนึ่งนี้ก็จะอยู่ในหลักสิบเราก็เอาไปโยนที่ด้านบนนี้นะอ่านะครับเดี๋ยวเราจะมาทำการบวกด้วยนี่ตัวเลขหนึ่งนี้นะครับนะโอเคต่อไปสี่คูณไปหลักสิบตรงนี้ต่อนะครับนะสี่คูณสี่ได้เท่าไหร่เมื่อกี้สี่คูณสี่ก็ได้สิบหกเช่นเดียวกันนะครับนะสี่คูณสี่ก็จะได้สิบหกนะสี่คูณสี่ก็จะได้สิบหกนะครับนะนำไปบวกกับหนึ่งนะครับนำไปบวกกับหนึ่งนี้ทดหนึ่งที่อยู่ด้านบนนะครับนะได้เท่าไหร่ก็จะได้สิบเจ็ดนะครับก็จะได้สิบเจ็ดนะครับเราก็มาวางนะเจ็ดที่อยู่ตรงนี้นี่วางเจ็ดก่อนแล้วก็หนึ่งนะครับนะมาวางนี่เลยเราไม่ต้องไปทดแล้วนะเราไม่ต้องไปทดแล้วเพราะว่าไม่มีไม่มีแล้วหลักร้อยตรงนี้ไม่มีแล้วเราก็เอามาวางให้หมดเลยนะครับทั้งสองหลักเลยนะครับนะอ่านี่พอเข้าใจไหมครับอืมไม่ยากใช่ไหมครับโอเคถ้าไม่ยากแล้วเราจะไปเริ่มทำแบบฝึกหัดพร้อมกันนะครับให้นักเรียนเปิดหน้าที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดนะครับแล้วก็หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้านะครับแล้วก็หนึ่งร้อยแปดสิบนะครับอ่าหน้านี้ไม่ค่อยเห็นนะครับหน้าหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับโอเคนะครับสำหรับวันนี้ครูก็จบเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีสวัสดีครับขอบคุณมากครับ